ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจก skin หมัดฟรีๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่ได้ในส่วนของโค้ดมาใหม่แล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin หมัดนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นกล่องเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ก็จะแจกนะครับเนาะก็แจกในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดฟรีๆนะครับหรือว่ายังไม่มี skin หมัดนะครับอยากได้ skin หมัดนะครับพี่ก็จะมาแจกไปฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ของฟรีนะครับกิจกรรมของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวด้วยเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับน้องๆพี่จะรีวิวนะครับเนาะกิจกรรมของฟรีด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับน้องๆก็คือพี่จะรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายฟรีอยากได้เพชรนะครับคลิปนี้ก็พี่แจกเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับเพชรนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena นะครับเนาะมูลค่า 150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะแจกนะครับเนาะก็คือต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะก็จับเปามาเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะก็จับเปามาเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะ5,000 คนดูเมื่อไหร่นะครับมาทวงได้เลยนะครับเนาะคนไหนทวงก่อนคนนั้นจะได้เพชรก่อนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะถ้าไม่กดไลค์กดแชร์จะไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมของพี่กันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมาแจกนะครับเนาะในส่วนของกล่อง skin หมัดแบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ได้มาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับน้องๆก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่ามี skin หมัดนะครับเนาะแล้วก็มีท่าทางนะครับเนาะแล้วก็มีคาตานะนะครับแล้วก็มีของในนี้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทั้งหมดนี้นะครับเนาะพี่จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ก็มีกติกาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดู 3,000 คนดูขึ้นไปนะครับพี่แจกเลยนะครับเนาะในส่วนของกล่อง skin หมัดประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้พี่เหลืออยู่2โค้ดนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ถ้าคลิปนี้ถึง 3,000 นะครับเนาะแจกแน่นอนนะครับน้องๆก็คงไม่ยากนะครับเนาะ 3,000 คนดูแจกเลยนะครับเนาะก็1 ID หรือว่าไม่ใช่1 ID นะครับเนาะ1โค้ดนะครับจะมี 20 กล่องนะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่สุ่มให้ดูนะครับเนาะว่ามีทั้งกล่องเกลือนะครับเนาะแล้วก็มีทั้งได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ กล่องตัวใหม่ที่พี่จะแจกนะครับเนาะกติกาก็แค่มีคนดู 3,000 คนดูในคลิปนี้นะครับเนาะก็มาทวงเอาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกโค้ดให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ก็จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ดฟรีๆจากพี่นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่เคยเติมนะครับเนาะแล้วก็ไม่รู้จะรับยังไงจากพี่นะครับเนาะถ้าไม่รู้จะรับยังไงนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะ1เลยนะครับกดติดตามก่อนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะ2เลยนะครับกดแชร์ไปได้เลยนะครับแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับแล้วก็แท็กเข้าไปในกลุ่ม Garena Free Fire ก็ได้นะครับเนาะยิ่งดีเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับแค่นี้ก็มีโอกาสได้แล้วนะครับแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่จะมารีวิวนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมสายฟรีด้วยนะครับที่แบบว่าจะได้เล่นในสัปดาห์หน้านะครับน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตของเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะในสัปดาห์หน้านะครับน้องก็เป็นทางด้านของมินิเกมนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นนะครับน้องก็คือของรางวัลก็มีตามนี้นะครับเนาะสำหรับของรางวัลนะครับน้องก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของส่วนหัวนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องศพนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกระโปรงอาหมวยด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีซุดนะครับเนาะ1ซุดนะครับแบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะแล้วก็การเก็บโทเค็นก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าในนี้นะครับน้องๆก็คือเรายังสามารถแลกในส่วนของบัตร EVO ได้นะครับเนาะแล้วก็แลกในส่วนของบัตรเพชรได้นะครับเนาะบัตรปืนได้บัตรกรอย่อได้นะครับเนาะแล้วก็แลกในส่วนของการลดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับน้องๆแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะกล่องศพด้วยผ้าปิดปากด้วยนะครับเนาะแล้วก็ของเกลือนะครับเนาะไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับของเกลือก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทั้งของเกลือมีทั้งของแรนะครับเนาะแล้วก็สำหรับกิจกรรมที่เราต้องได้เล่นนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นมินิเกมประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ขุดนะครับเนาะก็เราจะมีนะครับเนาะแบบว่าให้เราขุดไปเรื่อยๆนะครับเนาะให้เราสะสมนะครับเนาะในส่วนของด้านขวานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเม็ดสีส้มแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้สะสมนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะครับเนาะเรายิ่งได้นะครับเนาะของเยอะเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนโทเค็นที่เราจะเข้ามาเล่นได้นะครับเนาะต้องลงไปเก็บตาม map นะครับเนาะเพื่อมากดเล่นตรงนี้นะครับเนาะจะเป็นมินิเกมนะครับน้องๆที่แบบว่าสัปดาห์หน้าทุกคนจะรู้เองนะครับเนาะเพราะว่าจะมีโทเค็นตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าให้เราได้เก็บแล้วก็จะมีกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นแน่นอน 100% นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับเนาะที่ดีมากๆนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะแล้วก็การเล่นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆนี่นะครับเนาะเราสามารถขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าไม่ได้มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าได้นะครับเนาะเราก็จะได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือเราสามารถขุดแบบนี้นะครับเนาะไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะจนกว่าเวลาด้านซ้ายจะหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าตานี้นะครับพี่ขุดได้ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เรานะครับสามารถขุดได้เรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเราต้องขุดเร็วๆนิดนึงนะครับเนาะเพื่อรับโทเค็นนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็รีบจิ้มประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวลานะครับเนาะก็คือ จะนับถอยหลังนะครับเนาะก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับเนาะจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเวลาหมดนะครับเนาะเราก็ไม่ได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเราจะได้สะสมโทเค็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็จะได้ขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าเราจะพอใจนะครับเนาะแล้วก็โทเค็นนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้มาขุดนะครับเนาะสามารถหาได้ตาม map นะครับเนาะเราก็มีการทำภารกิจรายวันด้วยนะครับเนาะเพื่อมาเล่นเกมมินิแบบนี้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีการเก็บโทเค็น2จุดนะครับเนาะจุดแรกก็คือเก็บโทเค็นมาเล่นเกมนี้นะครับเนาะจุดที่2นะครับก็เก็บโทเค็นจากจุดนี้เพื่อไปแลกของนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถมาแลกของตรงนี้ได้นะครับเนาะก็สังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าจะมี3สีให้เราแลกนะครับเนาะก็มีสีส้มสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับเนาะสีม่วงเราก็สามารถแลกด้านล่างได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะส่วนสีเขียวเราก็สามารถแลกของเกลือได้นะครับเนาะส่วนสีส้มนะครับวงน้องก็คือเราสามารถแลกของสีแดงได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าดีจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเป็นทั้งกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เล่นยกเซิร์ฟได้ด้วยนะครับเนาะพี่คิดว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะโคตรดีเลยนะครับแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยนะครับเพราะว่ามีมินิเกมให้เราได้เล่นด้วยนะครับเนาะแล้วก็ให้เราได้ค้นหาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เคยผ่านมาที่เราเคยเล่นนะครับเนาะแต่กิจกรรมแบบนี้พี่คิดว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันไม่น่าเบื่อนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่ามีแฟนนะครับเนาะถ้าคนไหนมีแฟนนะครับก็คือเร็วๆนี้นะครับจะมีการแจกแหวนแต่งงานนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเลิกคนเก่าไปแล้วนะครับเนาะหรือว่ายังไม่มีแฟนแล้วก็มาพบเนื้อคู่นะครับเนาะที่แบบว่าในเกม Free Fire นะครับเนาะก็คือเตรียมตัวละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่มีเพชรนะครับเนาะที่แบบว่าไปซื้อแหวนแต่งงานนะครับเนาะ GM ก็จะได้แจกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะเตรียมไปสู่ขอได้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีแหวนแต่งงานนะครับเนาะแล้วก็คนที่เป็นเจ้าสาวนะครับเนาะก็เตรียมตัวได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าเจ้าบ่าวกำลังจะไปขอแล้วนะครับเพราะว่า GM นะครับเนาะกำลังจะแจกแหวนแต่งงานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าแฟนเลิกไปนะครับเนาะหรือว่าเลิกเล่นไปนะครับเนาะหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าจบกันไม่สวยนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะแหวนแต่งงานจะมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เตรียมรอหาเจ้าบ่าวได้เลยนะครับเนาะหรือว่าแต่งกับเพื่อนก็ได้นะครับเนาะถ้าเล่น2คนนะครับเนาะก็คือจะได้เลเวลเร็วขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ได้ของฟรีด้วยนะครับเนาะได้ทั้งชุดแต่งงานนะครับเนาะแล้วก็ได้ทั้งบัตรเพชรบัตรปืนบัตรกรอย่อด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าการแต่งงานนะครับเนาะก็ได้ทั้งชุดนะครับแบบฟรีๆนะครับแล้วก็ชุดนะครับเนาะก็ไม่มีขายด้วยนะครับน้องๆก็เป็นชุดแต่งงานนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าแต่งกับที่ตัวเองก็ได้นะครับเนาะถ้าเราไม่ได้คิดอะไรกันนะครับก็สามารถแต่งเพื่อรับของฟรีได้เหมือนกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยครับเนาะเพราะว่าของฟรีเราจะได้ถาวรนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดแต่งงานเลยนะครับเนาะสวยมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าทั้งหมดนี้นะครับวงน้องพี่ก็จะมารีวิวนะครับเนาะแล้วก็มาแจกให้นะครับก็คือ skin หมัดนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะคลิปนี้ครบ 3,000 แจกเลยนะครับเนาะแค่ 3,000 คนดูเท่านั้นนะครับเนาะก็ได้รับชุดนะครับเนาะไม่ใช่ชุดนะครับวงน้องก็คือได้รับหมัดนะครับเนาะจากพี่ไปแบบฟรีๆนะครับก็เป็น skin หมัดนะครับส่วนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้อันอื่นนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวพี่ไปหาโค้ดมาให้นะครับแล้วก็ไปทำโค้ดมาให้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับวงน้องพี่มีการแจกโค้ดนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะคอมเมนต์ลงคลิปนี้แล้วกันนะครับวงน้องก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของอะไรนะครับเนาะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอันไหนแจกให้ได้ทำการแจกให้นะครับอันไหนแจกให้ไม่ได้นะครับก็จะแจ้งตามตรงแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย